สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับผม ตอนนี้ก็อยู่กับ Channel kazecode เหมือนเดิมนะครับ แล้วก็อยู่กับ game Code Vein นะครับ เป็นไงท่า pose สุดยอดปะเหมือนมี Stand อยู่ข้างหลังไงไม่รู้ <laughs> โอเคครับ ก็จาก part ที่แล้วเราก็พามีอานะครับมาหาน้องนะครับ มาเจอน้องจนได้ เนี่ยน้องนอนนอนเหนื่อยนะ ให้นอนนั่งพักไปก่อน ผมว่าผมลืมอะไรไปบางอย่างนะครับ เป็นสิ่งที่คิดไว้ว่าจะทำแต่ว่าไม่ได้ทำมานานมากๆแล้วนะครับ นี่ครับ ตรงนี้ครับ สิ่งที่เราลืมไปว่ามันจะพาเราไปไหน ผมไม่รู้ว่ามันคือ Vestige ของใครด้วยนะ มันไม่ได้เขียนบอกนะ มันเขียนว่าเป็น Special Vestige นะครับ หรือว่าเป็น Vestige พิเศษนะครับ ผมกำลังลังเลว่า <laughs> ผมจะไปเองตรงนั้นก่อนดี หรือว่าผมจะเอาตรงนี้ก่อน สรุปว่าผมจะไปตรงนี้ก่อนละกันนะครับ เฮ้ย ดาบใครวะน่าโคตรเท่เลย ไม่มีอะไร jump scare ใช่ไหมเฮ้ยดาบเท่ว่ะ ดาบเท่จัดเลย ขอได้ไหม <laughs> อยากได้
クイーンの放つ瘴気に飲まれ、
พวกพ้องของเรามากมาย
多くの仲間がロストに落ち、
ถูกกลืนกินโดยพิษของ
奴の腐物となり果ててしまった。
โดยพิษของควีน แล้วก็สูญเสียตัวตนของตัวเองไปกลายเป็น
かつての仲間と戦った奴もいるだろう。
หุ่นเชิดของฝ่ายตรงข้าม
それでもよくここまでたどり着いてくれた。
เราบางคนต้องต่อสู้กับเพื่อนของตัวเองที่กลายเป็น The Lost ไป
お前たちを誇りに思う。
แล้วก็รอดกลับมาได้ ฉันขอสรรเสริญพวกนายจริงๆ
思い出せ、愛する者たちの顔を、
แต่ถึงอย่างนั้น จงเก็บความรักของพวกนายเอาไว้
ぬくもりを、
แล้วเดินก้าวออกไปข้างหน้า
そして灰となって消えていった仲間たちを。
จดจำเพื่อนพ้องที่กลายเป็นเถ้าถ่าน
グレゴリオ・シルバの名のもとにここに誓う。
ฉัน กิโกริโอ
この戦いが終わった時、
ซิลวา ขอยืนยันกับพวกนายหากสงครามครั้งนี้จบลง
立っているのは俺たちだ。
ผู้ที่เหลือรอดจะต้องเป็นพวกเรา
共に戦い、この地獄を終わらせようじゃねえか。
ต่อสู้เคียงข้างฉัน เรามาจบนรกนี้ไปด้วยกัน โอ้โห สุดยอด ปลุกใจได้อย่างดีเยี่ยม
いいか、心臓は晒すな。
จำไว้
二度と再生でき
รักษาหัวใจของตัวเองเอาไว้ ถ้ามันถูกทำลายแล้วก็เราจะคืนชีพไม่ได้
この化け物が。
โถ่ยไอปีศาจนี่ เฮ้ย อะไรอะเฮ้ย The Queen เอาละอึ๊โดน The Queen ฆ่า <laughs> ต้องเป็นใครสักคนที่โดนฆ่าเนี่ย อ้าว นี่คือเราถูก warp มาแล้วใช่ไหม หรือว่ายังอยู่ในความทรงจำของเจ้าของ Vestige อ่า เฮ้ย มี Revenant นอนอยู่ข้างๆ มี Revenant คนอื่นนอนอยู่ข้างๆ โอ้โห ไม่ใช่แค่ข้างๆ เพียบ นี่คือนอนกันเพียบเลย ใครวะน่ะ เฮ้ย ลูอิสแต่งหญิงเหรอ <laughs> คาเลนวะเนี่ย หน้าเหมือนโคตร
おかえりなさい。
นั่นไง
気分はどう？
<laughs> ยินดีต้อนรับนะ รู้สึกยังไงบ้างล่ะ
ここがどこかわかる？
เธอรู้สึกยังไงบ้างหรือเปล่า รู้สึกไม่ดีหรือเปล่า
あなたはふつかまえに殺され、
เธอถูกฆ่าไปเมื่อสองวันก่อน
またここに戻ってきた。
แต่ว่าตอนนี้เธอฟื้นคืนชีพกลับมาแล้ว
気持ちを落ち着けて。
ตามสบายนะ
この問診票に記入してもらえるかしら。
แต่ว่า ช่วยกรอกเอกสารนี้ให้ฉันหน่อยสิ ไม่เห็นมีอะไรเลยเจ๊
確認しておきたいの。
ฉันอยากจะยืนยันอะไรสักหน่อยอ่ะ
あなたが自分のことを
ถ้าเกิดว่า
どこまで覚えているか。
ไม่ลำบากนะ จำอะไรเกี่ยวกับตัวเองได้บ้างไหม เฮ้ย นี่ก็กูนี่หว่า เวสซีของเราเองเหรอ Special เวสซีนั่นคือเวสซีของเราเองเหรอ บ้าเลย <laughs> มาทำตกไว้ตั้งแต่เมื่อไหร่เนี่ย
暴走の兆候
ไม่มีสัญญาณของความบ้าคลั่ง
および深刻な機能破損はなし。
ทุกอย่างเป็นปกติดี
至って良好。心臓に損傷があったから
แต่ว่าหัวใจของเธอรู้สึกจะได้รับ
少し不安だったけど。
damage มานิดหน่อย
意外とタフね、
แปลกใจมากเลยนะเนี่ยที่ยังฟื้นขึ้นมาได้
あなた。
แสดงว่าหัวใจเราโดน
でも少しでも違和感があれば
ทำร้ายมาค่อนข้างหนักอยู่ป่ะเนี่ย
すぐに教えてね。私たちレブナントは不死の存
พวกเราเป็น Revenant สิ่งมีชีวิตที่เป็นอมตะ
在。だけど
แต่ถึงอย่างนั้น
ロストに落ちてしまったら
ถ้าเกิดว่า
もう助けてあげられないから。
เรากลายเป็น The Lost ไป มันก็ยากเกินที่จะควบคุม
はい、これ。
เอ้า เอานี่ไป
クイーンの正気が少しずつ濃くなってる。
พิษของ The Queen อยู่ข้างนอกเต็มไปหมด
戦闘中これだけは絶対に外さないように。
ถ้าเกิดว่าจะต่อสู้กับพวกมัน อย่าลืมสละว่าอย่าถอดมันออก หน้ากาก <laughs> ให้หน้ากากมา
招集の時間ね。
ดูเหมือนจะต้องรวมตัวแล้วล่ะ
戻ったばかりで大変だと思うけど。
ฉันรู้ว่าเธออาจจะยังรู้สึกไม่ค่อยดี
でもきっと
แต่ว่า
もうすぐ終わる。
ไม่นานหรอก <laughs> เรียกรวมตัวว่ะ
頑張ってね。
พยายามเข้านะ เฮ้ย เราเคยเจอคาเรนพี่สาวของลูอิสด้วยว่ะ ถ้าเป็นเวสซีของเราเองนะ แต่นี่มันคือตัวเราเองเลยแสดงว่าเราเคยเจอคาเรนนะครับ เอาละฮะ ความทรงจำของโซล่าโอ้โห ชัดเจน เวสทีกูเอง
弟くんの様子は？ルイは
เธอมีน้องชายด้วยนี่
まだ眠ったままよ。
ลูอิสเหรอ ยังไม่ตื่นเลยอะ
そう。拒絶反応の兆候がないと
งั้นเหรอ แต่ก็ไม่มีสัญญาณของการต่อต้านนะ
心配ね。
แต่ว่าจะวางใจไม่ได้ แสดงว่า
もしクイーン化け物視力私あなたお願い。
ลูอิสยังไม่ตื่น เราเป็นรุ่นแรกอะเนี่ย
あなた危な彼の危険特に。
นี่คือเราเป็นรุ่นแรกเหรอ
もしもしよかったら。
หลังจากอะไรนะ
あなたは
ไม่ใช่ไม่ใช่เดี๋ยวเดี๋ยว
危ない。もし
หลังจากสงครามจบลงแล้วได้โปรด
もしよかったらなんだけどね。
ช่วยฉันหน่อยได้ไหม
この戦いが終わって落ち着いたら
แต่แล้วแต่เธอนะ
協力してもらえない？クイーンの脅威がなくなでも私たちレブナントには
ต่อให้กำจัด The Queen ไปได้แล้วความกระหายเลือด
血への絶望という大きな課題が残されているわ。
มันก็จะยังอยู่
化け物や暴走したクイーンに対抗するため、
เราสร้าง Revenant มามากมายเพื่อต่อสู้กับ
私たちは
The Queen ที่บ้าคลั่ง
たくさんのレブナントを。シルバはね。
<laughs> หายนะ ไม่หายนะชัด นี่คือสร้างสร้าง Revenant มาเพื่อต่อสู้กับ The Queen แต่ถ้า The Queen ตายปุ๊บเนี่ย คือพวก Revenant เนี้ยก็ยังต้องกินเลือดมนุษย์อยู่ดี ก็เลยต้องหาวิธีรักษา เฮ้ยซิลว่าว่ะ ซิลว่าว่ะ
なんだよ、さえねえ顔しやがって。
อะไรเนี่ยหน้าไม่คุ้นเลย
レブナントなのに死ぬのが怖いってのか。
เป็น Revenant อย่างนั้นเหรอ
隠さなくてもいい。
กวนตีนเหรอเฮ้ยจะสับหัวขาดเลย <laughs> เพิ่งเคยเจอหน้าเนี่ย แล้วเราต้องไปไหนต่อ ผมลองสำรวจดูทั่วๆแล้วนะ มันไม่มีอะไรแล้วนะ ผมว่าผมออกไปเลยดีกว่า ไอสองตัวนี้คุ้นๆไหมครับ ไอตัวที่มันนอนตายอยู่ข้างๆกล่อง แล้วก็เป็นตัวที่กลายเป็น Revenant ไอ้กลายเป็นอะไรนะ The Lost มาสู้กับเรา <laughs> มันคือไอตัวที่ใส่ชุดแบบเนี้ย
この拠点は。
เป็น Revenant ระดับสูงนะครับ คอยป้องกันแนวหลัง
ようやくお目覚めか。
เฮ้ย
シギリ、お前のパートナーは俺だ。一昨日のクイーンとの戦い、
แจ็ค แจ็คนี่หว่า นี่มัน hunter ใช่จริงด้วยว่ะ
お前の働きは聞いている。
เขาบอกว่าเราเป็นเด็กใหม่นะครับให้มาเป็น
そこそこ使えるんだってな。
partner กับเขา
すぐに出るぞ。
ได้ข่าวว่าเราไปสู้กับราชินี
準備は万端か。
มีฝีมือพอตัวเลยดิ แสดงว่าน่าจะใช้ประโยชน์กับเราได้ เฮ้ย อนาคตนายกลายเป็น hunter รู้เปล่า แต่จริงแล้วว่านายเป็นคนดีนะ <laughs> นายก็ดูเป็นห่วงเป็นใยคนอื่นดีนี่นะทำไมนายถึงได้กลายเป็นแบบนั้นได้เลยเนี่ย
その力、限界まで発揮してもらうぞ。
เอาละพวกเราใช้ทุกอย่าง ไม่เว้นแม้แต่พลังของนาย เอาว่ะ ออกไปลุยกับแจ็คนะ นี่คือย้อนอดีตนะ สำหรับคนที่งงนะครับ เหมือนมันจะย้อนอดีตมา เพราะว่ามันอยู่ในความทรงจำของเวสชีของเรา และเราเคยเจอแจ็ค ซึ่งแจ็คก็เคยเจอเรา
クイーンが防衛ラインを突破し、こちらに向かって侵攻しているとい う情報が入った。
มีรายงานมาว่า The Queen ทำลาย การป้องกันและกำลังมุ่งหน้าไปทางนี้
奴も相当の痛手を負っていることは確かだ。
สรุปก็คือ พวกเรานั้นโชคร้ายยังไงล่ะ
一気に追い打ちをかけ、
แต่ว่ามันก็เป็นหนทางสุดท้ายแล้วที่จะทำลายเธอ
奴を叩く。間違っても、クイーンの血だけは食らうなよ。
ก่อนอื่นต้องชัวร์ก่อนว่าเราจะไม่เผลอดื่มเลือดของ
ライナーの仲間は拒絶反応を引き起こしてロストに落ちた。
The Queen เข้าไป เพราะว่าทุกคนที่ดื่มเลือดเข้าไปกลายเป็น
自分の身は自分で守れ。
The Lost ไปหมดเพราะร่างกายต่อต้าน
いいな。
ระวังตัวกันเอาไว้ด้วยล่ะ เข้าใจไหม
行くぞ。
ไปกันเถอะ
さあ、
เอาละ
パーティーの時間だ。
ได้เวลาปาร์ตี้แล้ว
盛大。
にゲストを迎えてやろうぜ。
หวังว่าจะได้รับการต้อนรับอย่างอบอุ่นนะ อบอุ่นแน่นอนแจ็คกูบอกเลย
行くぞ。
เฮ้ยแต่แจ็คมันบอกว่ามันฆ่าเราเว้ยมันฆ่าเราด้วยมือของตัวเองแสดงว่าเราจะถูกมันฆ่าปะเนี่ยฮะจะฆ่าเราเหรอ นายจะฆ่าเราเหรอ <laughs> ตลก <laughs> เอาใหม่ดิ <laughs> มันทำตาม นายจะฆ่าเราไม่ได้นะนายฆ่าเราทำไมอ่ะแจ็คเราทำอะไรผิดวะนายไม่ควรทำกับเราแบบนี้ <laughs> โถ่เอ้ยเรามาดูกันดีกว่าว่าทำไมแจ็คถึงฆ่าเรานะผมว่ามันน่าจะมีบอกในเว็บซีอันนี้แหละเฮ้ยเดี๋ยวเพิ่งจะวิ่งออกมากันเป็นศพแล้วเหรอเนี่ย <laughs> ทำไมเป็นศพกันเร็วจัง
使えるものか。
บ้าเอ้ยเก็บก่อนมาแจ็คเราไปลุยกันดีกว่าเฮ้ยจุด save อ้าวเดี๋ยวครับจุด save ก็ cutscene เหรอเนี่ย
ここにもあったか。
ดูนั่นสิ
ちょうどいい。
เรานี่โชคดีจริงๆโยนอะไรมาวะ
クイーンの血から生成した薬だ。
ยานั่นน่ะ
そいつに一滴垂らしてみろ。
ลองหยดใส่มันดูสิอ๋อเออตอนนี้เรายังไม่มีพลังนะครับตอนนี้เรายังไม่มีพลังของ The Queen พลังของสายเลือด The Queen ก็เลยน่าต้องใช้ยานี่ก่อนแสดงว่ายานี่ก็ต้องทำมาจากเลือดของ The Queen ไหมเนี่ยเฮ้ยเนี่ยมันมีอาการกระหายเลือดด้วยน่าจะทำมาจากเลือดอ้าวเงียบเงียบกริบ <laughs> ถอดหน้ากากได้เพราะว่ามันชำระล้างพิษใช่ไหม
ここならマスクを外しても問題ない。
ลูอิสเคยบอกเราแจ็คเรารู้ไม่ต้องใส่หน้ากากแล้วก็ได้
クイーンが暴走する前、
เจ้าสิ่งนี้น่ะ
彼女の力によって生み出されたものだ。
เกิดขึ้นมาจากพลังของ The Queen ก่อนที่เธอจะบ้าคลั่ง
周辺一帯の正気を浄化し、
แล้วก็ยานั่นน่ะ
負傷した肉体をつなぎ止め、
ทำมาจากเลือดของ The Queen
その場で再生する役割を担ってくれる。
มาจากช่วยชำระล้างพิษ แล้วก็ regenerate เราก็คือช่วยรักษาเราไปในเวลาเดียวกัน
この浄化マスクも含め、クイーン計画によって得られたものは多い。
หน้ากากนี่ก็ทำจากเทคโนโลยีที่มาจาก The Queen ขอบคุณเธอด้วยล่ะ
彼女もまた、俺たちと同じレブナント、
เธอน่ะเป็น Revenant เหมือนกับเรา
志を共にした仲間であり、
เธอมองว่าอยากให้เราอยู่ในโลกใบนี้อย่างปลอดภัยแต่ว่าเธอก็ไม่เหมือนเราซะทีเดียว
さらなる高みへと登る可能性を与えられた存在だった。
พลังของเธอมันเพิ่มมากขึ้นเรื่อยๆแล้วเธอก็ถูกพลังนั้นกลืนกิน
彼女はその得意な力に飲み込まれ、欲望のままに血を貪る化け物に落ちてしまった。
กลายเป็นปีศาจกระหายเลือด
食うか食われるか、
กินหรือถูกกิน
その二つしか選択肢がないのなら、
ถ้าเกิดว่ามีแค่สองอย่างนี้ให้เลือก
俺は
ฉันน่ะ
食らう方を選ぶ。
ขอเป็นฝ่ายกินดีกว่า มันก็ถูกของมันน่ะนะ
薬の生産数は限られている。
ยานั่นน่ะมีจำกัด
大切に使え。
คิดให้ดีๆก่อนที่จะใช้มัน ตอนนี้มันก็เป็นคนดีนะ มันก็ยังเป็นคนดีอยู่นะ แล้วมันไปชั่วตอนไหนเนี่ย แล้วมันฆ่าเราทำไม อย่าบอกนะว่านี่คือสร้างภาพเพื่อหักหลังเรา ก่อนอื่นเลยขอ save ก่อน <laughs> เดี๋ยวออกไปตายข้างหน้า save ไม่ได้อีก เอาละ เราไปลุยกันเถอะแจ็ค เราอยากรู้จริงๆว่านายฆ่าเราทำไม
覚悟しろ。
โหยิงไม่ถึงว่ะ ทำไมมันยิงสั้นจังวะ <laughs> อืออือเรียบร้อย
使えるものか。
<laughs> มีคนบอกนะว่าพี่ทำไมใช้ปืนแล้วมายิง ยิงให้แล้วนะ <laughs> ยิงไม่ถึงด้วย บ้าเอ้ย
考えてみろ。
ขอลองท่าหน่อย อื้ออื้อ <laughs> ตายเลย
気になる。
<laughs> แจ่ม
壊れているわけではないようだ。
ตอนนี้มัน shortcut นี่หว่า ยังเข้าไม่ได้
拉致があかんな。
ต้องหาทางเข้าให้ได้ก่อน The fuck <laughs> อะไรวะเนี่ย สู้ไงวะเนี่ย อ่า เฮ้ย เอ้ยโหยข้างล่างมี อื้อ อื้อ ตายก่อน ตายก่อน ข้างล่างมี ข้างล่างมี เปลี่ยนเป็นยิงเวทแล้วกัน เปลี่ยนเป็นยิงเวทดีกว่า <laughs> อ่า โอเค ตัวนี้มาก่อนเลย อือมา มา มา แจ็คอย่าเข้าไป แจ็ค เดี๋ยวแตกตื่น เดี๋ยวแตกตื่น อ่า โอ้โห ตัวใหญ่ ตัวใหญ่ หัวตัวใหญ่ก็ได้นะ ตัวใหญ่ก่อนก็ได้นะ มา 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 อือมา มา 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 แจ็คอย่าเข้าไป <laughs> ไอ้บ้า เดี๋ยวว่างานงอกหรอก อื้อ ไม่ได้กิน อื้อ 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 มาที่เหลือก็ไม่น่าจะยาก
仕方ない。
อื้อ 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 ที่เหลือไม่น่าจะยาก ที่เหลือไม่น่าจะยาก ปืนก่อน ปืนก่อน อื้อ อื้อ มา อ๋อ ไม่โดน <laughs> แจ็คถีบออก <laughs> ใจเย็นแจ็ค นายถีบออกเราจะตีไม่โดนนะแจ็คนะ
どちらに行くか。
โอ้โห Resident Evil ปะเนี่ย อื้อ เอ้า ไม่โดนเหรอ <laughs> ไม่โดนเฉย อะไรวะ <laughs> พุ่งก็มาอย่างเท่ตีไม่โดน
無駄にする道理もない。
อือล้วงไข่ <laughs> อือเรียบร้อย
戦休息も必要だ。
แต่ยังไม่ save แจ็คมึงหายใจเบาๆหน่อยกูกลัว <laughs> กูกลัวมึงมากเลย หายใจแรงจัดๆเลย เดี๋ยว
今行く。
ทางนี้มันลงได้แต่เดี๋ยวไปทางนี้ก่อน ผมว่าผมว่าตรงนี้แม่ง boss fight แน่เลยว่ะดูดิ มันโล่งกว้างมากผมว่าตรงนี้แม่ง boss fight แน่เลยผมขอสำรวจให้ทั่วๆก่อนแล้วกันนะ อือเจอสักที แต่มันก็ไปทางอื่นต่อไม่ได้แล้วนี่หว่า ทีนี้ก็เหลือแค่ทางนู้น อืออือไม่ให้เปิดก่อนได้เปรียบ <laughs> เจอแล้ว มีกล่องด้วย
このケースだ。有用なものだろう。
Queen Slayer Bayonet ปืน <laughs> ปืน Queen Slayer อ่ะเรียบร้อยน่าจะครบแล้ว ไม่น่าจะพลาดอะไรแล้วแหละแต่ไม่มีเวสทีให้เก็บเลยนะ
ここから下に行けそうだ。
มาน่าจะ boss fight ชัวร์ ที่ลงขนาดนี้ อาจจะได้เจอกับ The Queen เพราะว่าเขาบอกว่า The Queen มันกำลังมุ่งหน้าไปทางนี้นะครับ นั่นไง มาแจ็ค รู้สึกถึงอะไรบางอย่าง เฮ้ย เอ้า The Queen เหรอเนี่ยไม่น่าใช่นะ อือเกาะเต็มยศมาเชียว
落ち果てたレブナント。
Revenant ที่กลายพันธุ์อย่างสมบูรณ์แล้วอย่างนั้นเหรอ
クイーンを哀れな怪物か。
หุ่นเชิดของ The Queen
いいか、新入り。
ฟังนะเจ้าหนู
情けは無用だ。
อย่าได้ปานีมันเป็นอันขาด <laughs> ให้มันช่วยปราณีเราดีกว่า <laughs> เราปาณีมันไม่ได้หรอกเราทำอะไรมันไม่ได้เลย
気を抜くなよ。しか。
แต่มันนะจัดเต็มกับเราแน่นอน เออไม่โดนไอ้ไอ้โอ้สามที เอ้ยโอ้ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเป้าหมายเองชัดเจนมากเลยนะเอ้ยโอ้โห แรง แรง อื้อหลบ อื้อสวนหลบ ชาร์จฟานเอาล้มล้มล้มเสร็จอื้ออื้อเอาไปชุดเอาไปอีกชุดเอาไปอีกชุด เอ้ยมันมันทำอะไรมันทำอะไร เออเอาไฟไปเอาไฟฟ้าไปกิน ทำไรทำไร เฮ้ยเฮ้ยโอ้ยกันทันกันทัน โอ้โหมันมันวาร์ปได้เหมือนเราเลย เออ เออ เอ้ยโอ้โหทำไมมันโหด เออเอ้ยโอ้โหกันไม่หมดกันไม่หมดเออเออเอออืมจะตายแจ็คแจ็คแจ็คด่วนแจ็คด่วนเลยแจ็คด่วนเลยอือนั่นแหละนั่นแหละด่วนเลยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว กินกินอือบีบ เฮ้ยอือใส่เราใส่เรา อือบังอาจ เอ้ยเอ้ยเอ้ยมานาไม่พอโอ้อืมตายแจ็คอือโอเค เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวมานาไม่พอ มานาไม่พอ เดี๋ยวเดี๋ยว ต้องต้องบีบต้องบีบ เอ้ยอืมเอ้ย เอ้ย
覚悟。
ตายตายตาย บ้าเลย ตัวแตกไปหนึ่งที หาย เอ้ย เฮ้ย The Queen Cruise <laughs>
お行儀の悪いゲストのお出ましだ。
แขกผู้มีเกียรติมาแล้วสินะ
そろそろパーティーはお開きにしないとな。
ได้เวลาเริ่มงานเลี้ยงแล้วสิ มาแล้วว่ะเพิ่งได้เห็นเต็มๆมาเนี่ย ได้เวลาบวกกับ The Queen เฮ้ยหู ยังโหด โอ้ยรับได้ด้วยมือเดียวอ่ะ โอ้เรียบร้อยแจ็คลอยไปแล้ว เอ้ยโอ้โหลอยไปคนที่สอง <laughs> เข่าถลอกเลยเนี่ย ถูขนาดนี้ อือมาเร็วแจ็ค
見えた。
รีชีตรีชีต หัวตลบไงวะเนี่ย เฮ้ยบาเลีย
たか。
ซิว่าฉันมาทันเวลาสินะ
槍は俺が引き受ける。
เดี๋ยวพวกหอกกันอ่ะฉันจะจัดการเอง
いいかお前ら、ここが正念場だ。
เข้าไปลุมมันเลย <laughs> โอเคมีคนจะคอยจัดการหอกให้แล้ว ได้เวลาลุม
これ以上お前に仲間を傷つけさせるわけにはいかねえんだ。
ยายตัวประหลาดนี่ จะไม่มีวันทำใครบาดเจ็บได้อีก <laughs> ผมเจ็บอยู่อ่ะพี่ <laughs> ผมเจ็บอยู่อ่ะพี่เอ้ยฟันโดนอือเรียบร้อย
やっと
ท้ายที่สุด
解放してやれる。
จากไปอย่างสงบเถอะนะ เฮ้ย หน้านี้ <laughs> เฮ้ย หน้ากากหลุด เวรแล้วหน้ากากหลุด <laughs> โดนพิษดิ อือหายใจไม่ออก ติดพิษ โอ้ย แจ็คปาดาบช่วยวะ เฮ้ยชาร์จชาร์จ เออโอ้โหกระซวก ไส้แตก เฮ้ย ไอ้นี่มันที่เราเห็นในภาพนี่ว่ะ ที่เราเห็นตอนของอโลล่านี่ว่ะ ที่มันจับเราแล้วบอกว่า ให้ช่วยทุกคนด้วย เฮ้ยเราโดนเลือดของ The Queen นี่ ถ้าทำอย่างนี้เราก็โดนเลือดของ The Queen นี่มา เรียบร้อย เราเป็นคนฆ่า The Queen ได้นะครับ แต่เราก็โดนเลือด The Queen เต็มหน้าเลย <laughs> เป็นไรวะ แต่มันบอกว่าห้ามดื่มเนี่ยเราไม่ได้ดื่ม แต่อาจจะมีกระเด็นเข้าปากหรือเปล่า เลือดพุ่งขนาดนี้
よくやった。
ทำได้ดีมาก นั่นไงเรียบร้อย <laughs> นี่มันหน้าร้าวตอนแรกเลยนี่หว่า ที่หน้าเรามีรอยร้าว
お前の覚悟、見事だ。
การกระทำของเธอ มันน่ายกย่องมากๆ
ゆっくり眠れ。
หลับให้สบายเถอะนะเพื่อน เฮ้อ อย่างนี้นี่เอง มันฆ่าเราเพราะว่าเรากำลังจะกลายเป็น The Lost นี่เอง นึกว่าแบบหักหลังแล้วฆ่าเรานี่มันนี่มันก็ เนาะมันก็เป็นไอเนี่ย มันก็เป็นเหตุผลของมันอะ เรียบร้อย ล่วงหล่น เฮ้ย Queen Slayer เจ้าของคือโซล่านะครับ มีเลือดที่เยอะ
慎重になるのもわかるけど。
เลือดสูง แต่ว่า มันลบเลือดสาม เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว มันลบเลือดสามร้อยสิบเอ็ด ไฮ เอช พี ว่าบอลแล้วเนี่ยเวทีหายไปแล้ว มันตกตรงนี้ได้ไงวะ มัน ก็ไอสถานที่สู้อยู่คืออยู่ข้างบนเหรอ <laughs> มันหล่นมาถึงนี่เลย มันหล่นมาได้ยังไงวะ <laughs> โอเค เอาไว้เท่านี้ก่อนแล้วกันนะครับ ตอนนี้เราก็ รู้เพิ่มอีกอย่างแล้วคือ คนที่ฆ่า The Queen ได้ก็คือเราเองนะครับ แล้วก็แจ็คฆ่าเราเพราะว่าเราจะกลายเป็น The Lost โอเคไว้เจอกันใหม่ part หน้านะผม ขอบคุณที่ติดตามชมนะครับ part หน้าน่าจะขึ้นไปข้างบน ขึ้นไปบนนั้นนะครับ เหลืออีกจุดหนึ่ง โอเค ไว้เจอกันใหม่นะครับผม บ๊ายบายทุกคนนะครับ พักผ่อนกันเยอะๆนะครับผม